หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเธอที่รัก นั่งจากดาวอังคารไปหยุดที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ การจะออกเดินทางที่ไม่มีช่องงานแข่งคือเปรียบเดินขึ้นลมที่ไหลทะเลประจันจะดูวงเวงเป็นไรเท่าไร
แสงตะวัน
แค่มอง
ตา
ฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเล ซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษ ที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตะการ
ไปจะไป
ด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah
บอกลาความจริง
อันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปจะไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน เธอไม่ต้องกังวลนะที่นี้ we need the money เพราะว่ารถไฟของฉันขับเคลื่อนด้วยรักไม่เหมือน Ferrari ฉันแค่คนเพ้อฝัน
ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเล่น คือเรามีเพลงอะไรให้ทุกคนนะคะ มันเป็นเพลงของเป็นเก้าอี้ตั้งสีนะคะ เริ่ม
เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่ขา เป็นกีตาร์ต้องมีหกสาย เป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชาย เป็นอะไรก็ได้ เป็นวงแหวนรอบดาวดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องมีเขา เป็นจุดสีบนซาลาเปา เป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอ ในจักรวาลที่มีสิ่งของมากมาย มีเธอคนเดียวที่ฉันไม่คิดทำลาย ให้เป็นอะไรก็ได้อย่าออกไปไฟเป็นคนสุดท้ายไม่ last Valentine
ก่อนละ
สิทธิพิเศษลูกค้าใหม่เก็บครบสุดพิเศษ
น่าจะเป็นก่อนแหละเอาปะมันง่ายมาก คนชอบปะมันแบบ รจนา เราเสียงก่อนนะคะ ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่คนเพียงคนวันพอสว่างรุ่ง <laughs> อะไรวะ
ต้องออกเดินทาง
ไปอีกไกลแสนไกล
ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ
อ่ะเอารจนาเอ๋ยดีกว่า มันแบบ รจนาเอ๋ยจ้า ต่อไปกลิ่นดอกไม้นะครับ เงาอ่ะ ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ เออ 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 เฮ้ยเอากาละครั้งหนึ่งอะ กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแต่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทละครตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าจะจินตรา มีได้จะสิทธิ์แสเสมายา ถ้อยคำว่ารักมิใช่แค่วาจา ไม่ได้มุสาวาทาสิ่งกล่าวว่าจงรักออกไป คำสัญญาสิ่งเอ่ยออกมานั้นจากใจ เพียงพริบตาที่ขาดมาได้จังใดจะกว่าฟ้าอยู่ไหนจะกว่ามาไม่ว่าอย่างไร จากคำเรือนเราค้านมาโบราณโบราณถ้าสองได้พบผ่านกัน นาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นหรือเถ้าธุลีจะร่วมรวยทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรย
ทุกครั้งไป
โลมาก็คือโลมาเรานะคะก็จะเข้ามาดูไม่เอาอะ
CeraVe SA Cleanser สะอาดดูหมดจด ปราการผิวแข็งแรง ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ลองเลย
โห น่าไปอ่ะ
อยากไปไหนเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย ไม่แท็กโลด้วย
รีบเลย
Walau gimana pun kamu, kamu tahu aku cinta kamu. Sayang apa adanya.
Balik lagi di video Ani Ngegame. Nah teman-teman, kita lanjut lagi ya main game Sakura School Simulator. Video kali ini teman-teman, Sakura nih dan Sakura nih akan mengecek nih guys, emang bener di Sakura ada rumahnya Granny. Itu kan game horror guys. Coba-coba kita lihat ya guys ya, kalau di Sakura beneran gak nih ada rumahnya Granny. Coba kalau gitu teman-teman langsung aja ya guys ya. Aku ganti bajunya Sakura nih, aku bikin sesimpel mungkin guys. Jadi aku ganti aja pakai baju yang nomor 6 ya guys ya, atau yang nomor 4 aja, atau nomor